สำนักงานเกษตรอำเภอแม่พริกได้ดำเนินงานตามมาตรการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในพื้นที่โดยใช้เครื่องมือ สาม อาร์ โมเดล อาร์ หนึ่ง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากเก้าทางเลือกในการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรปลอดการเผา โดยในพื้นที่ได้เลือกปรับเปลี่ยนดังนี้ การไถกลบนาข้าว ดำเนินงานให้เกษตรกรปรับรูปแบบการผลิตหลังการเก็บเกี่ยวให้ปลอดการเผาในนาข้าวโดยเน้นการไถกลบ แทนการเผา การใช้ฟางข้าวเป็นอาหารสัตว์ ได้ดำเนินงานสร้างการรับรู้ และให้คำแนะนำแก่เกษตรกร ในการใช้ฟางข้าวนำมาเป็นอาหารสัตว์เพื่อที่จะให้เกษตรกรลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและสามารถลดการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ในพื้นที่ได้ การทำปุ๋ยชีวภาพจากเศษวัสดุทางการเกษตร ดำเนินงานให้เกษตรกรใช้เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนำมาหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อใช้ในการปรับปรุงดินและเป็นอาหารให้กับต้นพืชเพื่อลดต้นทุนในการผลิต อา สาม ปรับเปลี่ยนพืชในพื้นที่นาปรังหรือพื้นที่นอกเขตชลประทานเป็นพืชตระกูลถั่ว โดยในพื้นที่ได้ปรับเปลี่ยนเป็นพืชถั่วลิสง สร้างการรับรู้ให้เห็นถึงอันตรายที่เกิดจากการเผาและรณรงค์ให้เกษตรกรหยุดเผาในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามมาตรการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บูรณาการสร้างการรับรู้ตระหนักถึงผลเสียที่เกิดจากการเผากับทีมงานหน่วยงานท้องถิ่นผู้นำชุมชนอาสาสมัครเกษตรและกลุ่มเกษตรกรต่างๆในพื้นที่ ร่วมกันวางแผนกับผู้นำชุมชน อาสาสมัครเกษตรกร แนวทางป้องกันในการเกิดการเผาในพื้นที่และประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนเข้าใจถึงความร้ายแรงที่เกิดจากการเผา